الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำชับใช้ สั่งเสียให้เราท่านทั้งหลายนั้น ต้องเป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่บน หลักของ การตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าตักวาเราก็ย้ำเตือนกันอยู่ทุกครั้ง ก็คือการที่เราจะต้องเคร่งครัด ต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละเว้นออกห่าง ในทุกๆสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบัญญัติไว้เป็นข้อห้าม เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายตลอดชีวิต ของเราท่านทั้งหลายนั้น ก็จะต้องดำรงอยู่บนหลักนี้ ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้เป็นการย้ำเตือนเป็นคำสั่งเสีย ที่ทรงตรัสว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์ โอ้บรรดาศรัทธาชนทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลาย จงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อย่างจริงจัง วะลาตะมูตุนนะพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ตาย อิลลาวะอันตุมมุสลิมุน เว้นแต่จะตายอย่างผู้ที่เป็นมุสลิมก็คือผู้ที่ นอบน้อมผู้ที่ยอมจำนน อยู่กับหลักคำสอนของศาสนานั่นเอง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีเป้าหมาย ชัดเจน ของการสร้างบ่าวของพระองค์ ก็คือ เพื่อที่ให้บ่าวของพระองค์นั้น เป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่ บนความเชื่อฟังต่อพระองค์ ก็คือเพื่อให้อิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นชีวิตของเราท่านทั้งหลาย จึงเป็นชีวิตที่จะต้อง ก้าวเดินอยู่บนหนทางที่ถูกต้องของศาสนา ไม่ว่าจะ ในระหว่างทางหรือในการดำเนินชีวิตของเรานั้น มันจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด มาเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรค นะครับเราเองก็จะต้องยืนหยัด เราเองก็จะต้องดำรงอยู่ ให้ถูกต้อง ในหลักคำสอนของศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ เราก็จะต้อง ต่อสู้กับหลายๆอย่างหลายๆสิ่ง ที่มันเป็น สิ่งที่จะมาต่อต้านสิ่งที่จะมาเป็น สิ่งที่เป็นตรงข้าม กับคำสอนของศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแส ในปัจจุบันนี้ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็มีการ ออกมารณรงค์ ส่งเสริมให้พวกเราท่านทั้งหลายนั้น ต้องมีการแสดง เขาเรียกว่าแสดง ท่าที ของเรา ต่อสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควร ที่มันกำลังเกิดขึ้น ในสังคมของเราปัจจุบันนี้ ถ้าเราจะหันไปมอง ในสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไป ในสังคมของเราก็มีมากมาย นะครับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยี ความเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคม ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โลก นะครับดำเนินไป บนความเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรา ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอน ของสังคมนี้ อยู่บนคำว่ากระแส ซึ่งแน่นอนว่ากระแสบางอย่าง มันก็เป็นสิ่งที่ มีความรุนแรง ถ้าเราไม่มีความมั่นคง ในจิตใจ มันก็อาจจะ หลงไปหรือว่า นะไปกับกระแส ที่มันไม่ถูกต้องต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นอะไรแล้วครับ ที่จะมาเป็นตัวกำหนด ท่าทีของเราหรือ ทำให้เราจะต้องแสดงบทบาทอย่างไร ในสังคมนะครับในสิ่งที่บางครั้ง สิ่งที่เป็น สิ่งฮารามเนี่ย มันผุดขึ้นมา อย่างต่อเนื่อง แล้วก็หลากหลายด้วยในปัจจุบันนี้ เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ เป็นผู้ที่อัลเลาะห์ย้ำเตือนอยู่เสมอว่าชีวิตของพวกเรา จะต้องอยู่ในกรอบของคำว่าตักวา ก็คืออะไรที่อัลเลาะห์ห้าม เราก็ต้องยับยั้ง บางครั้งเนี่ยไอ้สิ่งที่เป็นข้อห้าม นะเราก็ไม่อยากจะเข้าไปข้องแวะ ไปข้องเกี่ยวกับมัน แต่บางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้บางที มันก็แทบจะ เดินมาหาเรา เข้ามาอยู่กับตัวเรา ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น วันนี้ก็อยากจะ ย้ำเตือนพวกเราในฐานะที่ พวกเราอยู่ในสังคมนี้ซึ่งแน่นอนว่า บางครั้งมันก็ไม่ได้เอื้อ อำนวย ที่จะมาปกป้อง คนที่เป็นคนที่เคร่งครัดคนที่เป็นคนดีมีศีลธรรมทั้งหลาย เพราะอะไรก็เพราะว่า ไอ้สิ่งชั่วต่างๆเนี่ย มันก็ถูกเปิด ไอ้คำว่าถูกเปิดก็หมายความว่ามันแต่ก่อนเนี่ยมันเคยถูกปิดกั้น นะเคยมีมาตรการมีกฎหมาย ที่จะคอยป้องปรามชั้นหนึ่งแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกฎหมายมาคอยป้องกัน แต่เราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ มันก็ยังเล็ดลอดออกมานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของสุราในเรื่องของการพนัน ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะโดยปกติแล้ว มันก็มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ มันถูกทำให้ นะ เผยออกมาหรือว่าถูกนำมันขึ้นมาโดย ผู้ที่ ควรที่จะมีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูแลสังคม ให้มันเกิดความเรียบร้อยจัดระเบียบสังคมให้อยู่ในครรลองของธรรม นะกลายเป็นผู้ที่นำมัน ขึ้นมาเสียเอง ก็มันก็บ่งชี้ว่า สังคมของเรานั้น มันกำลังจะ กลับตาลปัตร นะแทนที่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ คนที่เป็นผู้ปกครอง ภาครัฐ จะเป็นผู้ที่คอยปกป้อง ประชาชน ให้อยู่ใน ความสงบเรียบร้อยแต่กลายเป็น ผู้ที่เป็นรัฐนำเอาสิ่งที่ เป็นสิ่งที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยเป็นผู้ที่นำมันขึ้นมาเสียเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นะครับเราก็ต้องมีบทบาท สำคัญเหมือนกัน ที่เราจะต้องแสดงออก ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลก็ได้วาง หลักกว้างๆไว้ ท่านรอซูลบอกว่ามัน รออามินตุมมุงกะรอน ฟันอยู่กะยิรฮูบิยะดีฮี ผู้ใดก็ตามที่เขาได้เห็นใช้คำว่ารออาก็คือเห็น ในที่นี้ก็หมายความว่าเราได้ไปพบได้ไปอยู่กับมัน ได้ไปประสบกับไอ้สิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เรียกว่าอะไรมุงกัร คำว่ามุงกัรก็หมายถึงสิ่งที่ ถูกปฏิเสธ ปฏิเสธโดยใคร โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยบทบัญญัติของอัลลอฮฺ บัญญัติมาเป็นข้อห้าม นะบอกว่ามันไม่ถูกต้อง ภาษาอาหรับเรียกว่าฮารอม ฮารอมนี่อยู่บนหลักห้าประการ นะครับ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บัญญัติไว้เป็นข้อห้ามนั้นเพื่อปกป้อง สิ่งที่เป็น สิ่งสำคัญห้าประการ ก็คืออะไรหนึ่งเพื่อปกป้อง ศาสนาของอัลลอฮ์ นั้นอันใดก็ตาม ที่มันจะมาทำลายศาสนา ให้มันเสื่อมลงไป หรือว่าให้มันหมดไปนั้น เป็นสิ่งที่ เราต้องปกป้องทั้งหมดศาสนาก็ห้ามนะครับอะไรก็ตามที่จะมาทำให้ ศาสนาหมดไป หรือทำลายศาสนาก็ห้าม สอง ห้ามอะไร เพื่อรักษาชีวิต ชีวิตของคนเรา เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างมาเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะนั้นอะไรก็ตาม ที่มาจะมาทำลายชีวิตของคนเนี่ยศาสนาก็จะ วางหลักห้ามไว้เช่นไปฆ่าเขาตาย หรืออะไรที่จะมาทำลายชีวิตของมนุษย์ด้วยกันก็เป็นข้อห้าม สาม ก็คือทำลาย สิ่งที่จะต้องรักษาไว้ก็คือ ทรัพย์สิน อะไรที่จะมา ทำลายทรัพย์สินของคนเรา ศาสนาก็จะบัญญัติห้ามไว้ สี่ก็คือทำลายสติปัญญา อะไรก็ตามที่จะมาทำลายสติปัญญาของคนเราเช่นยาเสพติด นะให้โทษทั้งหลาย ศาสนาก็ห้าม แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเกียรติของคนเราเชื้อสายของคนเรา อะไรที่จะมาทำลายทำให้เชื้อสายของคนเรา นะมันหมดไปหรือว่านะดูหมิ่นศักดิ์ศรีของมนุษย์เช่นเรื่องของการทำซีนา นะทำให้ เกิดความ มัวหมองทำให้นสับของคนเรามันถูกทำลายอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น นะสิ่งที่เรียกว่ามุงกัรก็คือสิ่งที่ศาสนาปฏิเสธ ห้าม นะไม่ให้เรานั้นไปกระทำอันใดก็ตาม ที่มันจะทำให้เกิดนะ สิ่งที่จะมาทำลายทั้งห้าประการนี้นั้นนบีบอกว่าใครก็ตามที่เขาเห็นที่เขาพบสิ่งที่เป็นมุงกัร ฟันยูกอยยิรฮู บิยะดีฮี นบีบอกว่าอะไรให้เราเขาต้องเปลี่ยนแปลงมันแก้ไขมัน อันดับแรกเลยคือด้วยมือของเขา คำว่าด้วยมือก็หมายความว่าด้วยอำนาจก็ได้ นะยกตัวอย่างเช่น เราเป็นผู้ปกครองเนี่ย เรา เห็นลูกของเรา ดื่ม น้ำดื่มสุราดื่มน้ำกระท่อม หรือเสพยาเสพติดเนี่ยเราสามารถที่จะยับยั้งได้ทันทีเลยโดยสิทธิโดยความชอบธรรมเพราะว่าในฐานะที่เป็นอะไรเป็นพ่อหรือเป็นผู้ปกครอง นะหรือเจ้าหน้าที่รัฐ ที่มีอำนาจโดยตรง ที่มองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมก็สามารถที่จะ ปราบปรามขจัด สิ่งชั่วช้าต่างๆเหล่านี้ให้ออกไปได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คืออะไรด้วย มือของเขา ฟะอิลลัมยัสตะเตียฮู แต่ถ้าหากว่าทำไม่ได้ เราไม่มีอำนาจที่จะไปจัดการเราไม่ใช่เป็นผู้ปกครองเราอาจจะมองเห็นพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ นะ ฟาบิลิซานิฮีท่านนบีบอก ก็ให้ด้วยกับคำพูด นะอาจจะลงไม้ลงมือไม่ได้ก็อาจจะพูดให้สติ อาจจะตักเตือนหรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ก็ใช้คำพูด ชักจูงตักเตือนให้เห็นถึงโทษภัยต่างๆให้เห็นถึงความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็ประการสุดท้ายฟะอิลลัมยัสตะเตีย ฟาบิลิฟาบิกอลบิฮีถ้าหากว่าไม่สามารถ ที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ไม่ว่าจะด้วยอำนาจของเรา ให้มันหมดไป ด้วยคำพูดต่างๆก็ด้วยกับอะไร ด้วยกับจิตใจของเรา นั่นก็หมายความว่าอย่าไปเห็นดีเห็นงามกับสิ่งเหล่านั้นเราต้องปฏิเสธเราจะต้องไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสามขั้นตอน ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายตอนนี้เรากำลังอยู่กับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในสังคมของเรา นะตอนนี้นะมันก็มีกระแสออกมาเรื่องที่มันออกมาแล้วก็เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นกัญชา นะก็กลายเป็น สิ่งที่สามารถที่จะเอามาไว้ นะอยู่ข้างถนนแล้วตอนนี้น้ำกระท่อมก็อยู่ข้างถนนแล้วตอนนี้ นะมันก็ยังไม่ได้เข้าไปในบ้านหรือมันเข้าไปแล้วก็ไม่ทราบได้ นะที่กำลังจะ เข้ามาอีกใหม่เลยก็คือเรื่องของบ่อนเสรี นะอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นถามว่าเราในฐานะที่ เป็น ผู้หนึ่งนะที่ไม่ได้เห็นพ้อง หรือไม่ได้มีความเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามกับสิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องใช้ขั้นตอนอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นี่แหละ ว่าถ้าเราจะ ขจัดหรือต่อต้านสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะก็จะต้องทำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันกำลังคุกคาม สังคมของเราคุกคามคนที่เป็นคนดีๆทั้งหลาย นะแต่ก่อนเราไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยใครจะไปกระทำนะคนจะไปเล่นการพนันก็ต้องไปแอบเล่นเพราะอะไรเพราะมันผิดกฎหมาย คนที่จะไปเสพยาก็ต้องไปแอบเสพต้องต้องต้องหลบต้องซ่อน นะเดี๋ยวนี้เนี่ยพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ แทบไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อนกันแล้ว นะคนที่ มีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ย นะมันถูกอะไรมันถูกดึงขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องศาสนาไม่ให้เราเอามันขึ้นมานะครับมันอาจจะอยู่ในวงของมันนะคนไปกินเหล้าก็อาจจะไปแอบกิน มันไม่ได้มากิน เดินบนถนนแต่ถ้ากฎหมายมันอนุญาตอะไรเราก็จะเห็นนะ เนี่ยอย่างกับ สุราเนี่ยบ้านเรามันไม่มีข้อห้ามนะเราก็จะเห็นคนเมาเดินคนถือขวดเหล้าเดินนะกินกันไป ให้เห็นกันเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง ให้กับสังคมได้ เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันถูกปล่อยปละละเลย หรือแม้กระทั่งผู้ที่ควรที่จะป้องปรามเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ชักนำมันขึ้นมาเสียเองเนี่ย สังคมมันก็จะอะไรเสื่อมลงอย่างเห็นได้ชัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อห้าม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้ในเรื่องนี้อย่างชัดเจนพระองค์ทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินนามัลคัมรุวัลมัยซิร วัลอันซอบวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอน ฟัจตะนิบูละอัลละกุมตุฟลิฮูน นะหมายความว่าไงหมายความว่าโอ้บรรดาศรัทธาชนทั้งหลายแท้จริงสุราการพนัน นะการเซ่นไหว้การเสี่ยงทาย คืออะไรคือริจซุนคือความสกปรกไอ้คำว่าสกปรกตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าใครไปเกี่ยวพันไปเกี่ยวข้องกับมัน มันก็ฉุดดึงชีวิตของคนคนนั้น ให้มันต่ำลงไป นะให้มันไปสู่ความโสมมใช้คำว่าโสมมก็เพราะว่ามันไม่ดี มันไม่ถูกต้อง นะครับแล้วกุรอานสำทับว่าอะไรฟัจตานิบูให้ห่างไกล ละอัลละกุมตุฟลิฮูนเพื่อที่พวกท่านทั้งหลายจะได้ได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะครับมันกำลังเผยตัวมันออกมาเผยตัวอันเนื่องมาจากอะไรเนื่องมาจากคนผู้มีอำนาจให้มันเกิดขึ้นให้มันมีขึ้น นะ ที่เราห่วงเนี่ยนอกจากเราห่วงตัวเราแล้ว เราคนที่จะต้องห่วงมากที่สุด ไม่ใช่คนรุ่นเรานะครับแต่เป็นคนรุ่นเล็กๆเนี่ยเด็กๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะเขาเติบโตมาเนี่ย นะครับเขาจะได้มองเห็นเขาจะได้รู้ ได้สัมผัสได้ซึมซับ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปแตะต้องมัน แต่เขาจะเคยชินกับมัน เขาจะเคยชินกับพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็จะถูกมองว่าจากที่มองว่าเป็นมุงกัด มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดา แล้วไอการต่อต้านเนี่ย นะหรือการรังเกียจมันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผลของมันเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้น ทีเดียวนะการพนันโผล่ขึ้นมา สิ่งเสพติดโผล่ขึ้นมา เรื่องของเพศเสรีโผล่ขึ้นมาเรื่องต่างๆที่เป็นสิ่งฮารามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไว้นั้นมันถูกปล่อยตัวออกมาสู่สังคมแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ว่าจะมาสร้างความเสื่อมเสีย วันเดียวแล้วจบไม่ใช่แต่มันก็จะเกาะกินมันจะค่อยๆบ่อนทำลาย นะชนแต่ละรุ่น รุ่นพวกเรารุ่นพวกผมเนี่ยอาจจะรอดพ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะรู้เรียนรู้นะแล้วก็รู้ถึงโทษภัยของสิ่งเหล่านี้ นะแต่ ลูกหลานของเราที่เขาเติบโตมากับสิ่งที่มันคุ้นเคยเนี่ยต่อไปเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติท่านพี่น้องลองสังเกตสิเราขับรถออกจากบ้านนะครับขับรถพาลูกเราไปส่งโรงเรียนเนี่ยผ่านอะไรบ้าง ข้างถนนเนี่ยเราผ่านอะไรบ้าง ผ่านสิ่งที่มัน นะจรรโลงหัวจิตหัวใจของเราไหม หรือว่ามันมีสิ่งอื่นที่ตอนนี้มันแฝงเข้ามาด้วยเนี่ยลองลองนับดูได้ว่าเยอะแยะแค่ไหนเต็มไปหมดนี่แค่ข้างถนน แล้วถ้าในสื่อโซเชียลล่ะเยอะแยะอีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันกำลังถูกปลดปล่อยมันกำลังถูกทำให้กลายเป็นคำว่าอะไรเสรี นะคำว่าเสรีก็คือใครจะทำก็ได้ มันเป็นสิทธิของคนเราที่จะกระทำแต่ถามว่าหลักการของเรายอมไหมล่ะ หลักการของเราไม่ยอม เราไม่ได้อนุมัติอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นท่าทีเหล่านี้พวกเราก็ต้องยืนหยัด นะสามประการที่ท่านนบีบอกไว้เนี่ยต้องเอามาใช้หนึ่งด้วยกับมือของเราด้วยกับอำนาจของเราถ้าเราสามารถที่จะ ปกป้องกำจัดสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สองด้วยกับคำพูดและเดี๋ยวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราสู้ได้ เพราะอะไรเพราะเราก็มีอาวุธอยู่ที่มือของเราก็คือโซเชียลเนี่ยมือถือเนี่ยเพราะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องของการต่อต้านที่มันแสดงท่าที ว่าเราไม่เอาเราไม่ชอบเนี่ยเราอย่าอยู่เฉย นะครับแล้วก็มันก็มีองค์กรต่างๆที่เป็นหลายๆองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของมุสลิมเราก็มีนะครับศาสนิกอื่นเนี่ยเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปพูดถึงเขาแต่เขาก็ต่อต้านกันแต่เราในฐานะที่เป็นมุสลิม นะแล้วก็หลักการของเราก็ชัดเจน ว่าเรา ไม่ยอมรับในสิ่งต่างๆเหล่านี้ นั้นเราก็ต้องหาทางทุกวิธีทางที่เราจะแสดงออกออกมานะว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ปรารถนา ไม่ปรารถนาที่จะให้มันออกมาเพ่นพ่าน อยู่ในสังคมของเรา ออกมาอาละวาดออกมานะให้มัน เป็นสิ่งที่เป็นภาพที่สร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นกับลูกหลานของเราแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยปละละเลย นะมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้วลูกหลานของเราถ้าเราไม่ปกป้องเขา เขาก็จะเดินไปสู่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งด้วยมือของเราสองด้วยกับคำพูดของเราและสามก็คือด้วยกับจิตสำนึก ที่เรามีอยู่ก็ต้องไม่ยอมรับแล้วทำอย่างไร จะทำให้สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องหันกลับมาดู ลูกหลานของเรากลับมาดูตัวเราสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าถึงที่สุดแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่อาจที่จะไปยับยั้งนะไม่อาจที่จะไปทำให้มันหายไปได้ นะมันออกมา สุดท้ายเราก็ต้องปกป้องตัวเราเอง นะเหมือนโรคระบาดที่ผ่านมาโควิดนะในเมื่อเราไม่สามารถที่จะไป ป้องกันมันได้นะไปจำกัด เขตไม่ให้มันลุกลามเนี่ยเมื่อมันลุกลามเราก็ต้องไปฉีดวัคซีน เดินไปหาหมอให้หมอฉีดวัคซีนก็เช่นเดียวกันอันนี้เปรียบเทียบ ว่าลูกหลานของเราตอนนี้ท่านอย่าชะล่าใจนะครับ ท่านอย่าประมาทนะครับ ท่านทำยังไงที่จะเอาวัคซีน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก็คืออิสลามฉีดเข้าไปเยอะๆแล้วต้องรีบฉีดด้วยไม่ใช่ปล่อยจนกระทั่งอายุสิบห้า สิบหกแล้ว ยังไม่รู้จักคำว่าอิสลามเลยเนี่ยถ้าอย่างนี้ ไม่ทันการเพราะฉะนั้นต้องตั้งแต่เล็กเลยตอนเนี้ย ตั้งแต่อายุน้อยๆนี่ตั้งแต่ถ้าเราเอาลูกเรา เข้าเรียน อนุบาลเมื่อไหร่นั่นต้องให้เรียนศาสนาแล้วต้องให้เรียนกุรอานต้องให้รู้จักอัลลอฮ์แล้ว ต้องให้มีอีหม่านแล้วต้องปลูกฝังเรื่องอีหม่านแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ช้าไม่ได้นะบอกเลยถ้าช้านี่พวกเอาไปกินหมด นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองทั้งหลายก็อยากจะ ย้ำเตือนตรงนี้ด้วย นะว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะผมมองไปเนี่ยลูกหลานเราหนาตาเพราะว่าอะไรเพราะหยุดเทอมแล้ว นะเด็กๆของเราเยอะนะครับเยาวชนลูกหลานของเราเยอะมากเพราะฉะนั้นพวกเขาคืออนาคตของพวกเรา นั้นทำยังไงที่จะปลูกฝังเด็กเหล่านี้ให้เติบโตมาไม่ต้องเอาอะไรมากโตมาอย่างที่เราโตมานี่แหละโตมาอย่างที่พ่อแม่เรา เลี้ยงดูเรามาแล้วก็ปลูกฝังเรามานี่แหละเอาแบบนั้นแหละ นะให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาสิบห้าปีให้เขาละหมาดให้ได้ นะเขาเข้าวัยอากินบาลิกเราต้องหันไปถามแล้วหรือหันไปสำรวจแล้วว่าลูกเราละหมาดเป็นหรือยัง ไม่ใช่ว่าสิบห้าปีแล้วยังตักกะเบตไม่ถูกยังกอดอกไม่ได้ยังไม่ได้รู้เลยว่าเวลาละหมาดมันต้องห้าเวลา นะเพราะละหมาดคืออะไรคือหลัก เสาหลักของศาสนาเลยเพราะนั้นนบีเนี่ยย้ำเตือนเรื่องอะไรเรื่องละหมาด นะมูรูเอาลาดะกุมบิสลา นะบอกไว้เป็นหลักเลยพวกท่านทั้งหลายจงใช้ลูกหลานของท่านให้ละหมาดก็คือให้สอนเขาให้ละหมาด นะครับเริ่มจากซับอาซีนีนก็คือเจ็ดขวบเพราะฉะนั้นช้าไม่ได้แล้วนะครับนะแล้วก็ปล่อยไม่ได้ด้วยประมาทก็ไม่ได้ด้วยเพราะอะไรเพราะสังคมเดี๋ยวนี้เหมือนอะไรเหมือนถ้าเป็นน้ำก็คือมันมันเริ่มเน่าแล้ว นะไอ้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันถูกปล่อยลงมาแล้ว ถ้าเรายังไม่หาทางที่จะป้องกันที่จะเยียวยารักษานะมันก็ตายกันทั้งทั้งหมดนั่นแหละตายกันทั้งบ่อนั่นแหละถ้าเราไม่ช่วยกันเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามองเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันกำลังผุดขึ้นมาก็ด้วยกับกิเลสและตัณหาของคนและไม่ใช่คนธรรมดาก็คือคนที่มันต้องการผลประโยชน์คนที่มัน เป็นผู้ที่อะไรอยู่ในชนชั้นที่เป็นผู้ปกครองที่ควรที่จะต้องดูแลสุขทุกข์ของคนที่เป็นราษฎรประชาชนให้ให้อยู่ในอะไรในในหลักของศีลธรรมกลายเป็นผู้ที่ทำลายศีลธรรมเสียเองเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เบื้องล่างของพวกเราก็ต้องอะไรต้องตระหนักแล้วก็ต้องตื่นรู้แล้วก็ต้องปกป้องตัวของเราและสิ่งที่จะมาปกป้องตัวของเราได้ก็คือหลักคำสอนของศาสนานั่นเองอะกูลุกาลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะอ์ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูอินนะอัห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัดฮัจญุมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ฟะอินนะยะดัลลอฮ์มะอัลญะมาอะห์ฟะมันชะซะชะซะฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะญัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮัลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูนอะกิมิศศอลาฮ์